ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็ วันอังคารที่ 8 กรกฎาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ 2 ทุ่ม 35 นาทีนะครับ ก็ค่ำคืนวันนี้มีฟุตบอล ยุโรปนะรอบคัดเลือกเนี่ยกลับมาลงทำการแข่งขันนะครับ ก็จะมีใน ส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ นัดแรกใช่ไหม รอบแรกนัดแรกครับ แล้วก็จะมีคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับนะรอบแรกนัดแรกใช่ไหม แล้วก็จะมีฟุตบอล สโมสรโลกใช่ไหมรอบรองชนะเลิศนะเชลซีเจอกับอะไรนะฟูมิเนนเซ่นะครับ ประมาณนี้คืนนี้แต่ว่า ในเราเอามาคุยกันก่อนนะครับในเรื่องของราคาต่อรองของฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกครับก็จะเห็นว่า มันยังเป็นชื่อที่ จะว่า no name ก็ไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าใครที่ติดตามเนี่ยก็จะรู้ว่า มันก็เป็นหน้าเดิมๆอะที่เข้ามานะครับถึงแม้มันชื่อมันอาจจะแปลก แต่ว่าถ้าใครดูประจำประจำก็จะเห็นว่ามันเป็นทีมเดิมๆที่เข้ามาในรอบคัดเลือกนะครับ โดยก็จะมีแฝงทีมใหญ่อยู่บ้างนะครับ ราคาเนี่ยดีดดิ้นมากนะครับมันถ้าเราจะเริ่ม ฤดูกาลใหม่เนี่ยอันเก่าก็ทิ้งไปแล้วนะครับ ก็จะมาเริ่มนับศูนย์ที่ฟุตบอล ยุโรปรอบคัดเลือกนี่แหละนะก็เริ่มจาก นับผลการแข่งขันจากนี้เป็นต้นไปอ่ะพูดง่ายๆนะก่อนที่จะเข้าสู่ลีกปกติของแต่ละชาติใช่ไหม ก็ถ้าคู่แรกนะครับคู่แรก4ทุ่มเนี่ย QPS เจอกับ FC มิลซามี่นะครับก็ดูแล้วชื่อชั้นของ QPS ก็ดูเหนือกว่า แล้วก็ในส่วนของราคาต่อรอง handicap แล้วก็ fixed odds เนี่ย จะเห็นว่าราคาของ QPS เนี่ยแข็งขึ้นนะครับ จากเปิดลูกควบได้ขาวตอนนี้เป็นลูกครึ่งขาวแล้วนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ fixed odds เนี่ยดูเหมือนว่านะครับอัตราที่จ่ายให้ FC มิลซามี่เนี่ยมันค่อนข้างสูงจากเกณฑ์มาตรฐานนะ ตอนเปิดจ่าย8ตอนไหลจ่าย9เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าใครสนใจในเรื่องของ fixed odds เนี่ยก็จะรู้ว่ามันจ่ายค่อนข้างแพงค่อนข้างสูงเลยนะค่อนข้างสูงเลยถ้า โอกาสที่ ไอ้เจ้ามิลซามี่จะบุกมาเก็บชัยเนี่ยมันดูน้อยมากนะครับมันดูน้อยมาก แล้วก็ ถ้าในส่วนของ rate ของ การจ่ายของ QPS เนี่ยมันก็ดูแบบ ค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเคแหละนะ คู่นี้มองมันก็มองได้เฉพาะราคาแล้วก็ ดูในเรื่องของการไหลแล้วก็ชื่อชั้นเนี่ย ผมก็ยังมองว่า คูบีเอส น่าจะไม่พลาดสำหรับการเก็บชัยนะ ก็ถ้ารักถ้าชอบคู่นี้ผมก็มองว่า คูบีเอส ก็ต้องไปวัดที่เม็ดที่2แต่คิดว่า น่าจะทำผลงานในเรื่องของชัยชนะได้นะสำหรับ คูบีเอส นะครับ คู่ที่2เนี่ยเป็น FC Iberia 1999 อันนี้เป็นทีมใหม่นะ ถ้าตามที่ผมดูมา 2-3 ฤดูกาลเนี่ยก็จะเห็นว่าทีมนี้มัน ดูเหมือนจะเป็นน้องใหม่จริงๆนะสดๆซิงๆในช่วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ เตะในเวลา 4:59 นะ FC Iberia 1999 จะเปิดบ้านเจอกับเมาโม่นะครับ ก็ตามชื่อชั้นพวกเราก็คุ้นเคยเมาโม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ราคาของเมาโม่ก็ไหลด้วยนะครับจากเปิดมาเนี่ย ครึ่งควบลูกขาวครึ่งควบลูกบวก10ขยับไปเป็นลูกลบ10เลยนะครับ ก็ดูเหมือนว่าการไหลของ handicap ก็ไปในทางบวกในทางดีนะครับในทางดีแล้วก็ ในเรื่องของ fixed odds ก็ดูเหมือนสวยเลยนะในเรื่องของ fixed odds ก็ดูเหมือนสวย ก็คู่นี้ถ้าพิจารณาตามชื่อชั้นตามอัตราการไหลของ handicap แล้วก็ fixed odds นะ ก็ยังน่าอยู่เมาโม่คิดว่าน่าจะเป็นบอลบุกข้างเดียวอะ แล้วก็น่าจะทำได้นะครับน่าจะทำได้น่าจะคว้าชัยได้นะ คือรอบแรกมันก็ดูได้แค่นี้เพื่อนๆยังไม่เห็นฟอร์มนะก็ดูเฉพาะในเรื่องของตัวเลขล้วนๆน่ะใช่ไหม 4:59 อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น FC Noah เปิดบ้านเจอกับ บูนักโนตปอตโกลิก้าไอ้บูนักโนตกับ FC Noah ก็เป็นขาประจำนะครับใน รอบคัดเลือกฟุตบอลยุโรปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ มันแปลกตรงไหนมันแปลกตรงที่ว่าเจ้าบ้าน FC Noah เนี่ยราคาไหลแบบ เอาไม่อยู่จริงๆนะ จากเปิดมาครึ่งขาวครึ่งบวก10ราคาณปัจจุบันเนี่ยกระโดดไปถึงลูกครึ่งควบ2ขาวเลยครับ 1.87 โอ้โหราคานี่ ต้องบอกว่ามัน ทะลักจุดแตกมากนะครับตั้งแต่ราคาครึ่งลูกแล้วแหละ ครึ่งลูกเนี่ยเพื่อนๆที่ดู fixed odds เนี่ยก็จะเห็นว่าการจ่ายให้ไอ้บูนักโนตเนี่ยมันก็ดูเหมือนสู้ไม่ได้แล้วครับเพราะ rate มันสูงถึง4เลยนะครับ ในขณะที่ราคาที่มัน กระโดดไปถึงลูกครึ่งควบ2เนี่ยโอ้โหไกลจริงๆนะไกลจริงๆนะ แต่ว่าในเรื่องของ fixed odds เนี่ยมันไม่สวยนะเอาตรงๆนะ handicap มันไหลไปได้จริงนะแต่ว่า Fixed odds อ่ะผมดูเหมือนว่ามันจะถล่มถึง3ลูกมันน่าจะไกลไปแต่2ลูกอ่ะพอเป็นไปได้นะครับ คู่นี้คิดว่าถ้าราคามันกระโดดขนาดนี้ ตามตรรกะนะแล้วก็ในมุมมองความรู้สึกของเพื่อนๆเนี่ยยังไง FC Noah ก็น่าจะคว้าชัยได้ ก็ลุ้นที่เม็ดที่2เท่านั้นน่ะ <laughs> ถ้าจะลองเนี่ยก็คงไม่ไหวแล้วราคามันแรงมากนะครับ อันนี้เอาในเรื่องของแนวโน้มเนาะแล้วก็ในเรื่องของเรทราคามาให้เพื่อนๆได้ดู นะว่าทรงบอลมันไปทรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า หลังจากผ่านไป3คู่เนี่ย บอลต่อเนี่ยยังดูทรงดีทรงสวยทรงงาม ใช่ไหมทรงเทพอ่ะไม่ว่าจะเป็น QPS เมาโม FC Noah นะครับราคามันไปอย่างนั้นนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ 5 ทุ่มครึ่งเนี่ย เลวาเดียทาลินนะครับจะเปิดบ้านเจอกับ ลิกาสฟุตบอลสโกล่านี่ก็คู่นี้ก็ ชื่อก็ค่อนข้าง คุ้นกันอยู่แล้วสำหรับฟุตบอลยุโรปรอบคัดเลือกนะครับ แต่ว่าคู่นี้เขาให้ทางฝั่งทีมเยือนนะครับ ลิกาสบุกมาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ ทรงก็ดีนะทรงก็ดีเปิดมาครึ่งควบลูก -5 ตอนนี้เหลือครึ่งควบลูกบวก10แล้วนะครับ ครึ่งควบลูกขาวครึ่งควบลูกบวก10แล้วสำหรับลิกาสเนี่ย ดูจากเรทราคานะดูจากเรทราคาเนี่ยก็ยังค่อนข้างเหนือกว่าเยอะ ดูจาก fixed odds ที่การจ่ายให้กับลิกาสทีมเยือนเนี่ย ในราคาครึ่ง ถ้าผมมองที่ราคาครึ่งลูกนะ ผมมองดูว่าลิกาสมันเหนือกว่าจริงแต่โอกาสจะ ไล่ถลุงถล่มผมว่ามันไม่น่าจะง่ายนะมันไม่น่าจะง่าย แต่ถ้าดูในเรื่องของเรทราคาที่มันยืนไว้ที่ครึ่งควบลูก แล้วก็ในเรื่องของ fixed odds ที่มันจ่ายเนี่ย ผมว่า ลีกาสมีทรงที่ดีกว่า ลีกาสมีทรงที่ดีกว่า ในชัยชนะเนี่ยต้องบอกว่าการจ่ายให้ เลวาเดียทาลินเนี่ยด้วยเรทราคา4กว่าเนี่ย นะครับแล้วก็ จ่ายให้ไอลีกาสทีมเยือนเนี่ยที่ราคา 1.7 1.6 เนี่ย ผมมองว่าชัยชนะเนี่ยถ้าลุ้นลีกาสดีกว่า แต่ถามว่าจะไปถึงครึ่งควบลูกไหมก็ยากอยู่นะ แต่ผมว่าถ้าแค่เฉือนชนะเนี่ยผมว่าลีกาสมีโอกาสสูงที่จะทำได้นะมีโอกาสสูงที่จะทำได้ คู่ถัดไป 6 ทุ่มนะครับโอลิมปิกลุบยาน่าอีกแล้วครับเปิดบ้านเจอกับ ไคลัดอัลมาตี้นะครับก็เป็น ชื่อเดิมๆคุ้นๆกันอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหม rate ของโอลิมปิกลุบยาน่าเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกับ ทางฝั่งของลิกาสนะครับแต่ไม่สวยเท่าแต่ก็อยู่ในทรงครึ่งควบลูก-10แล้วก็ ถ้าดูกันที่ ในเรื่องของ fixed odds นะครับถ้าดูในเรื่องของ fixed odds เนี่ย มันยังเป็น rate ที่เหนือกว่าชัดเจนนะ ไม่ว่าจะเป็นลิกาสหรือโอลิมปิกลุบยาน่าแต่ถามว่า โอกาสที่มันจะขย่ม2เม็ด3เม็ดเนี่ยผมว่ามันไม่ง่ายมันไม่ง่ายแต่ถ้าแค่ชัยชนะนะ เชื่อว่าทั้งลิกาสแล้วก็โอลิมปิกลุบยาน่าเนี่ยอยู่ในทรงที่ ถือไพ่เหนือกว่าทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ดูแล้ว บอลมันทรงดีกว่านะตาม rate ราคาเลยนะครับ โอ้ยังไม่มีตัวไหนน่าลองเลยอะ <laughs> นะไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือเยือนเนี่ยยังไม่มีตัวไหนน่าลองเลยครับบอลต่อเนี่ย ดูเหมือนว่าดีกว่าในเรื่องของ rate ราคาในเรื่องของ fixed odds นะ คูพีเอส มัลโมโนอาลิกาสโอลิมปิกลุบยาน่าเนี่ยมันโอ้โห มันค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนนะในเรื่องของตัวเลขนะ ฟอร์มในสนามนี่อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ดูแล้วโอ้โหวันนี้ทำไมราคามัน บอลต่อมันดูดีกว่านะครับ คู่ถัดไปตีหนึ่งเดอะนิวเซนเปิดบ้านเจอกับสแกนดิจา79นะครับอันนี้ก็ คุ้นกันอีกแล้วนะครับแล้วก็ ราคาคู่นี้มันแปลกตรงที่เดอะนิวเซนราคาไหลลงแบบน่ากลัวมากนะครับ จากราคาเปิดเนี่ย ลูกควบขาวลูกควบบวก10ตอนนี้เหลือแค่ขอชัยชนะเท่านั้นครับเหลือแค่ครึ่งลูก85เท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าดูที่ handicap แล้วอ่ะก็ดูทรงว่า มันลงจนไม่น่าต่อพูดง่ายๆนี่แหละจะเป็นคู่แรกที่ไม่น่าต่อนะครับจะถามว่าไหลหลอกไหม ถ้าดูในเรื่องของราคาเรายังไม่รู้หรอกว่าหลอกหรือไม่หลอก แต่ถ้าดูที่ตามตัวเลขอ่ะ จากจะเป็นลูกครึ่งอยู่แล้วอะลูกควบบวก10ลูกควบขาวลูกควบบวก10เนี่ย ลงมาเหลือครึ่งลูกเนี่ยมันก็คงจะกัดฟันต่อไม่ไหวนะ <laughs> ถ้าดูกันอย่างเงี้ย คู่นี้อาจจะเป็นสแกนดิจาน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าดูว่ามันจะเป็นไปตามเรทราคาไหมนะนัดแรกของฟุตบอลยุโรปเรามาดูในเรื่องของ การชงเกมการชงเรื่องกันชงราคากันว่ามันชงหลอกชงจริงอะนะ <laughs> แต่ถ้าดูอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่สแกนดิจาอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนๆราคามันลงขนาดเนี้ยนะครับ ถัดไปตีหนึ่งนะครับไวกิงเกอร์โกตานะครับโกต้านะเปิดบ้านก็ไม่เปิดบ้านครับสนามกลาง ก็จะเตะกับลินคอนเลดอิมนะครับลินคอนเลดอิม เขาให้ ไวกิงเกอร์โกต้านะครับเป็นต่อนะเป็นต่อ แต่ว่าทรงราคาเนี่ยมันไหลลงนะครับ จากบังคับยิง2ถึงจะได้ตังค์ตอนนี้ ยิงเม็ดเดียวได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ลูก 85 ลงมาเหลือครึ่งควบลูกขาวครึ่งควบลูกบวก 10 นะครับ แต่ว่าในทรงบอลน่ะเขาก็ไอโกต้านี่มันก็ยังดูดีกว่านะ มันยังดูดีกว่าในเรื่องของ fixed odds ก็ยังดูดีกว่าครับยังดูดีกว่าบอกเลย ถึงแม้จะไหลลงมาจากลูกมาเหลือครึ่งควบลูกก็ตามนะครับ มีโอกาสเฉือนนะมีโอกาสเฉือนชนะนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจากราคา1ลูกลงมาเหลือครึ่งควบลูกได้8เนี่ยมันก็คือ จากลูกขาวมาเป็นลูกลบ5เองนะครับ อาจจะชนะเฉือนแล้วไม่ได้ตังค์ใช่ไหม แต่ว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยถ้าเฉือนชนะเนี่ยได้ครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ยังน่าอยู่โกต้าอยู่ดีแม้จะไหลลงนะ ก็ดูตาม fixed odds มันก็แล้วการต่อเนี่ย handicap เนี่ยลดลงมาก็จริงแต่น้ำเขาก็บีบจ่ายแค่เนี่ยเห็นไหมถ้าเพื่อนๆชนะเม็ดเดียวเนี่ยก็ยังได้แค่100ได้40เอง เนี่ย เห็นไหม มันก็บีบหลายทางนะก็ยังดูว่าโกต้าก็ยังดูเหนือกว่านะ ตอนนี้มีรองตัวเดียวนะ <laughs> คือสแกนดิจาที่ rate ราคามันไม่ให้เลยจริงๆอะนะครับ โอ้โหคู่นี้ราคาแบบ มันเหมือนวัดดวงยังไงไม่รู้นะแต่ว่าบอลมันน่าจะขี่กันเยอะนะครับAC วีตุสนะครับจะเจอกับชลินกี้โมสตานะครับสนามกลาง เขาให้ชลินกี้โมสตาเป็นต่อขาดลอยครับ fixed odds ดูไม่ได้เลยแล้วกัน <laughs> เพราะว่าราคามันสูงมากมัน เราก็ดูได้แค่ว่าเอ้ยมันประมาณนี้แล้วกันที่ราคา2ลูกครึ่ง3ลูกอะเนาะ คู่นี้ถ้าชื่อชั้นสลินกี้โมสกาก็ดูดีกว่าเยอะนะครับดูดีกว่าเยอะ แต่มันจะชนะกี่เม็ดไอชนะนะคงจะต้องชนะแล้วแหละต่อกันขนาด3ลูก2ลูกครึ่งอะนะ แต่ถามว่าน่าไปไหมคู่นี้ก็ผ่านไปเถอะครับบอลมันยังไม่รู้เลย ว่ามันจะมาอยู่ๆนัดแรกนะจะมา top form ถึงขนาด ยิง 4-5-0 เนี่ยมันก็ยากอยู่มันยังเหมือนเรียกนักเตะกลับมารวมตัวเพื่อลงทำการแข่งขันลงเหมือนนัดซ้อมด้วยซ้ำไปนะครับ ข้ามนะคู่นี้แต่ว่าดูแล้ว ชื่อชั้นของสลินกี้มันก็ดูดีกว่านะครับ คู่สุดท้ายเนี่ยเตะตี 2นะครับ KF Egnatia นะครับเปิดบ้านเจอกับเบรดาบิก คู่นี้ เราค่อนข้างจะคุ้นเบรดาบิกมากกว่านะเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์เนาะเอ้ยใช่ไหม ไอร์แลนด์หรือไอซ์แลนด์ <laughs> มันค่อนข้างชื่อค่อนข้างใกล้เคียงกันอะ ก็เขาให้เอ็กนาเทียเป็นต่อนะ แล้วก็ไหลไปค่อนข้างเยอะ จากเปิดมาเหมือนไม่น่าชนะนะ ปอน้ำล้นตอนนี้เป็นครึ่งควบลูก-10 ไปไกลมากนะครับ ไปไกลมากแล้วก็ ดูจาก handicap ที่มันไหลจากหน้าปอ-5เนี่ย น้ำล้นเนี่ย ไปถึงครึ่งควบลูกแล้วอ่ะ ใครจะกล้าลองอ่ะ ถ้าไปตามราคาอย่างนี้มันก็ต้องอยู่ที่เจ้าบ้านเอ็กนาเทียอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะปัจจุบันมันมีครึ่งลูกได้ 78 กับครึ่งควบลูกได้ 98 นะครับ ก็ลองดู เนี่ยใน แชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดแรกนะครับ รอบแรกนัดแรกเนี่ยก็ประมาณนี้นะ ก็จะเห็นว่าถ้ามองที่ภาพของตลาดโดยรวมแล้วอะ บอลต่อยังเป็นอะไรที่ บอร์ดเขาให้ความไว้วางใจมากกว่า แล้วก็ราคาสวย fixed odds สวย ราคาสวย ดูว่ามันจะมาไหมคืนนี้นะครับ อันนี้เรามาดูภาพรวมกันนะครับ เพราะมันเป็นนัดแรกยังอะไรกันไม่ได้หรอกนะก็เอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ทีนี้มันมี คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกอยู่ 2 คู่นะครับ หัวค่ำก็จะมี สี่ทุ่มห้าสิบเก้า หัวค่ำไหม <laughs> ก็ไม่หัวค่ำนะ 5 ทุ่มเนี่ย เซนต์โจเซฟนะครับ จะเจอกับคลิปสตันวิลในสนามกลางนะครับ ในสนามกลาง ราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับ ราคาเปิดเนี่ยเขาให้คลิปตันวิลนะครับ ที่มาในฐานะทีมเยือนทิปเนี่ยนะครับ เป็นต่อที่ปอได้ 8 ด้วยนะ ก็คือปอบวก 10 จะไปครึ่งลูก มีปอน้ำน้อยกับครึ่งลูก-5แล้วนะ ตอนราคาเปิดอะ แต่ปรากฏว่า พอราคาไหลอ้าว กลายมาเป็นบอลรองได้หน้าปอเฉยแล้วน้ำสูงถึง 1.9 เลยนะครับ อันเนี้ยถ้าว่ากันตามราคาเนาะ ราคามันกล้าไหลขนาดเนี้ย ผมก็มองว่า ไอ้เจ้าบ้านทิปเนี่ย อย่างเซนโจเซฟเนี่ย คงจะไม่แพ้แล้วนะครับ ราคามันไหลตาลปัตรขนาดนี้นะครับ มันมีหน้าเสมอ 6-3 ถ้าจะหยอดเล่นๆ ผมก็มองว่า เซนโจเซฟก็ยังน่าอยู่กว่าแล้ว ราคามันกลับพลิกกลับมาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็น่าอยู่เซนโจเซฟที่ราคาเสมอ 6-3 ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องน้ำนะ อีกคู่หนึ่งนะครับ 6 ทุ่มครึ่งเนี่ย ฟอเรียนา FC ครับ เจอกับ โอ้ชื่ออ่านยากมากน้องใหม่แน่ครับ ไม่คุ้นแน่นะครับ Haverfordwest County นะครับ ก็เตะกันที่สนามกลางนะ ฟอเรียนาก็ยังดู <laughs> ว่าไม่คุ้นแล้วเนี่ย แต่ไอทีม อย่าง Haverfordwest County เนี่ยมันไม่คุ้นกว่านะ เพราะงั้นราคาเนี่ย เปิดมาค่อนข้างสูงนะครับ เปิดมาค่อนข้างสูง แล้วก็ ถ้าดูว่าราคาลูกควบอ่ะผมมองว่า fixed odds มันยังไม่ขาดนะครับมันยังไม่ขาดแต่ถ้าเป็นราคาลูกหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นราคาลูกหนึ่งเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ ถ้าดูตาม fixed odds นะผมว่าฟอเรียนา FC น่าจะเอาชนะได้ น่าจะเอาชนะได้เม็ดหนึ่งอ่ะน่าจะเอาชนะได้แต่ว่าเม็ด2ต้องลุ้นเพราะงั้นราคาถามว่าคู่นี้ ถ้าชอบก็น่าลงทุนไปที่ลูกได้ 7-1 นะไม่น่าต่อเกินลูกอ่ะ ไม่น่าต่อเกินลูกอ่ะนะอ่ะ ประมาณนี้นี่คือภาพรวมคร่าวๆของฟุตบอลยุโรปนะครับ เริ่มต้นฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการแน่นอนครับถ้าแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไป ใช้เป็นข้อมูลประกอบนะสำหรับท่านที่จะลุ้นตั้งแต่นัดนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์กันได้ที่ช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับส่วนท่านไหนเปิดฤดูกาลแล้วนะครับอยากจะช่วยเหลือผมอยากจะช่วยเหลือช่องนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อช่วยกันได้นะครับที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ <coughs> TDETNAMOO นะ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ